It's very tasty. อร่อยมาก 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 อร่อยมากค่ะ อร่อยมากครับ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากครับ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ It's very tasty. อร่อยมาก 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 อร่อยมากค่ะ อร่อยมากครับ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากครับ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ It's very tasty. อร่อยมาก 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 อร่อยมากค่ะ อร่อยมากครับ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากครับ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ It's very tasty. อร่อยมาก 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 อร่อยมาก